อยากอวดอยากอวด จริงๆก็ต้องรอให้ถึงประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนนะคะเนี่ยเราค่อยถ่าย อันนี้หลังจากที่เราถ่ายล่าสุดไปวันนี้วันที่สี่นะคะ ดูท้นถั่วสิ สูงประมาณสัก เอ่อ น่าจะ เท่าไหร่ได้อะ หนึ่ง สอง ประมาณสักสองศอก สามศอกน่าจะได้นะคะ เพราะว่าอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะไม่เห็นไง แต่ถ้าไปอยู่ข้างล่างมันจะเห็น สูงประมาณสักถ้าเกิดเราไปยืนมันจะอยู่ประมาณสักต้นขาน่าจะได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ต้องคอยรดน้ำมันอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่างที่บอกว่า คิดจะทำเกษตรนะคะ ไม่ต้องปลูกให้มันเยอะวุ่นวายมากนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยทำ ลองทำก่อนนะคะ อันนี้ถือว่าฟุกมากเลยนะ ใช้คำว่าฟุกเลย ไม่มีฝีมือแล้วไม่มีคำว่าฝีมือนะคะ คนไม่เคยทำเกษตรอะอย่าคิดว่าเป็นเรื่องง่ายนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะคะ ล่าสุดเนี่ยเห็นมีข่าวอะไรนะ สวนส้มที่ไหนสักที่หนึ่งอะ โดนพายุโดนอะไรเงี้ย ผลหมากรากไม้เสียหายหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราปลูกขำๆ อันนี้ถ้าเกิดลองได้ ถ้าได้กินฝักนะ ก็ถือว่า ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในการปลูกถั่วฝักยาวในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเคยมีอยู่ครั้งนึงเหมือนกันปลูกแล้วมันไม่ได้กินนะคะ เพี้ยกินหมดเลย แต่ปีนี้เนี่ย มันก็ออกใบมานะคะ ดูลักษณะแล้วก็คือดูดีอะแต่อย่าเพิ่งไว้วางใจนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะได้กินหรือเปล่ายังไง นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนผักบุ้งก็ไม่ต้องไปดูมันละ ใบเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เพราะว่าดินมันไม่ดีนะคะ อย่าส่องไป อย่าให้เห็นความทุเรศทุลังนะคะ ให้เห็นแต่เฉพาะไอ้อันที่มันดีแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าระยะเวลาของถั่วฝักยาวเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ มันถึงจะออกฝักได้นะ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยคือมันเริ่มแบบเลื้อยเลื้อยเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บางกิ่งนะมันเริ่มมีดอกละ ถ้ามีดอกเดี๋ยวมันก็ต้องมีฝักนะคะ ประเด็นสำคัญเดี๋ยวต้องหาไม้มาปักอีกเพิ่ม เพราะว่ามีคนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถั่วประมาณ สามสี่ ต้นเนี่ยเขาก็ทำแบบจะต้องทำร้านให้มันเยอะ อันนี้นึกสภาพว่าซื้อมาสองถุงนะคะเมล็ดพันธุ์ปลูกหมดเลยนะคะ แล้วขึ้นทุกต้น <laughs> โอ้โห เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเนี่ยอันนี้คือคนไม่เคยทำเกษตรไง เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเออปลูกปลูกไปเถอะแล้วมันก็จะดูแน่นๆนะคะ จริงๆแล้วปลูกอย่างเงี้ยถือว่าผิดนะ ไม่แนะนำเป็นการทำการเกษตรที่ไม่แนะนำอย่างที่บอกว่าปลูกไปเถอะปลูกปลูกโยนๆนะคะ ปลูกปลูกไปได้กินก็ได้กินอย่าไปซีเรียสมันมาก เราไม่ได้เอาดีเอาเด่นทางด้านการจะปลูกผักขายนะคะ ก็ถ้าได้กินก็ถือว่าโอเคไป อย่างน้อยผักก็ปลอดสารพิษด้วยนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะ ถั่วต้นนี้นะ รอลุ้นกันค่ะ